สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชริดาพรหมโยธีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังเหตุการณ์สำคัญบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศ เมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ตัดสินใจไม่เข้าร่วมการประชุมสุดยอด BRICS ในปีนี้ที่บราซิล หลายคนตั้งคำถามว่านี่คือสัญญาณร้ายต่ออนาคตของกลุ่ม หรือว่าจีนกำลังเดินเกมการทูตรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นกันแน่ หรือว่ามีประเด็นเบื้องหลังอะไรหรือไม่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ diipCBD ผู้สนับสนุนสุขภาพของปอมค่ะ BRICS เป็นกลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ 5 ชาติ ได้แก่ บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ก่อตั้งในปี 2552 เพื่อสร้างดุลอำนาจทางเศรษฐกิจ การเมืองที่ทัดเทียมกับกลุ่ม G7 ค่ะ โดยปี 2567 BRICS รับสมาชิกใหม่เพิ่มอีก 5 ประเทศ ได้แก่ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อิหร่าน อียิปต์ เอธิโอเปีย และอินโดนีเซียค่ะ การขยายตัวนี้ช่วยยกระดับ BRICS เป็นพันธมิตรยักษ์ใหญ่ที่มีอำนาจต่อรองสูงในเวทีโลก ทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง และพลังงาน จากตัวเลขทางเศรษฐกิจของกลุ่ม BRICS แสดงให้เห็นถึงอำนาจต่อรองที่ทรงพลังมากค่ะ การค้าภายในกลุ่ม BRICS ทะลุ 1 ล้านล้านดอลลาร์ในปี 2567 สัดส่วน GDP โลกของ BRICS เพิ่มจาก 16% ในปี 2543 เป็นกว่า 40% ในปี 2568 และมีความเป็นไปได้ว่าปริมาณสำรองทองคำรวมของสมาชิก BRICS แซงหน้ากลุ่ม G7 เป็นครั้งแรกค่ะ ตัวเลขเหล่านี้ชี้ชัดเลยนะคะว่า BRICS กำลังท้าทายอิทธิพลตะวันตกอย่างจริงจังค่ะ การประชุมสุดยอด BRICS 2025 ในริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เป็นครั้งแรกที่สมาชิกครบ 10 ชาติเลยค่ะ ซึ่งจัดภายใต้ธีมการปฏิรูประบบการเงินระหว่างประเทศ และเสริมสร้างความร่วมมือทางดิจิทัลค่ะ โดยวาระสำคัญนะคะก็จะมีทั้งการพิจารณาเพิ่มทุนให้ New Development Bank การหารือโครงการสกุลเงินดิจิทัลของ BRICS และแพลตฟอร์มการชำระเงินร่วม และยังมีเรื่องของมาตรการลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐในการค้าภายในกลุ่ม เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางการเงิน พร้อมกันนี้ยังมีประเด็นเรื่องของการผลักดันโครงการเปลี่ยนผ่านพลังงาน และรับมือวิกฤตสภาพภูมิอากาศค่ะ การประชุมครั้งนี้จึงมีน้ำหนักอย่างมาก เพราะว่าจะกำหนดทิศทางทางการเงิน เทคโนโลยี และการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับกลุ่มในอีกทศวรรษข้างหน้า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ขยายสมาชิกครบทั้ง 10 ชาติ แต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกลับให้เหตุผลว่าตารางงานไม่ลงตัว และก็ส่งนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงไปแทน เหมือนที่เคยทำในการประชุม G20 ที่อินเดียเมื่อปี 2566 ค่ะ แน่นอนว่าการไม่เข้าร่วมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็ย่อมทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ มากมายค่ะ สื่อใหญ่ทั้ง Reuters Bloomberg แล้วก็ South China Morning Post ตีความตรงกันว่าการไม่มาครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังมุมมองต่างๆของสื่อและก็นักวิเคราะห์นะคะ ปอมขอฝากผลิตภัณฑ์ diipCBD ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจากความเครียด และก็นอนไม่หลับค่ะ ปอมเห็นหลายท่านแอดไลน์เข้ามา มีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้ค่ะ ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ใช่สารเสพติดค่ะ ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาค่ะ ปอมทานแล้วช่วยเรื่องความเครียดแล้วก็การนอนหลับจริงๆ ไม่เชื่อท้าให้ลองเลยนะคะ ก่อนทำคลิปนี้ค่ะ ปอมทานตัวนี้เลยค่ะ ตัวสีเขียว gummy สีเขียวค่ะ ช่วยการทำข้อมูลสำหรับคลิปได้มากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นการช่วยเรื่องของสมาธิค่ะ หากต้องการดูแลสุขภาพและสนับสนุนช่องไปด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้จากตะกร้าที่ปักไว้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็สั่งซื้อทางไลน์ได้ค่ะ กลับมาที่เรื่องการประชุม BRICS ค่ะ ต้องบอกว่าจีนเนี่ยคือมอเตอร์ที่ขับเคลื่อน BRICS มาโดยตลอด ด้วย GDP กว่า 17 ล้านล้านดอลลาร์ คิดเป็นประมาณ 70% ของ GDP รวมของกลุ่ม BRICS และยังเป็นคู่ค้าสำคัญของสมาชิกส่วนใหญ่ด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น โครงการ Belt and Road Initiative หรือว่า BRI ยังเสริมอิทธิพลจีนผ่านการลงทุน เพื่อสร้างพื้นฐานในประเทศสมาชิก และนอกกลุ่ม รวมมูลค่ากว่า 250,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ผู้นำจีนไม่เข้าร่วมประชุม BRICS ในปีนี้ จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ค่ะ รายงานจาก The Economist และ Foreign Policy เชื่อว่า จีนอาจไม่พอใจที่ประธานาธิบดีลูลา ดาซิลวาของบราซิล ได้เชิญนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียมาเลี้ยงอาหารค่ำระดับผู้นำหลังจากจบการประชุม โดยไม่มีจีนเข้าร่วม ก็เลยถูกมองว่าเป็นการลดบทบาทของจีนในกลุ่มหรือเปล่า แม้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีลูลาจะพบกันทั้งที่ปักกิ่งแล้วก็ที่บราซิลแล้ว2ครั้ง แต่จังหวะเชิญสัญลักษณ์นี้อาจจะกระทบความเชื่อมั่นของจีนค่ะ นักวิเคราะห์จาก Council on Foreign Relations ระบุว่าจีนกำลังทดสอบกลยุทธ์ที่เรียกว่า ambiguous diplomacy หรือการทูตกำกวม ก็คือเลือกช่วงเวลาและสถานที่ในการปรากฏตัว เพื่อสร้างความไม่แน่นอนให้ฝ่ายตรงข้ามเดาไม่ถูก การไม่ปรากฏตัวในเวทีใหญ่ ก็เลยไม่ใช่การถอนตัว แต่เป็นการควบคุมเกมทางการเมืองด้วยความเงียบค่ะ ที่น่าจับตายิ่งกว่านั้นก็คือ นักวิเคราะห์หลายคนอย่างชงจาเอียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์จากคณะรัฐศาสตร์ National University of Singapore หรือว่า NUS ชี้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นอาจจะให้ความสำคัญกับปัญหาภายในประเทศมากกว่าการมีบทบาทบนเวทีระหว่างประเทศ ขณะที่จีนเองก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นค่ะ ตั้งแต่วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ยืดเยื้อ การว่างงานของเยาวชนที่ดื้อดึง ไปจนถึงภัยคุกคามจากการเก็บภาษีนำเข้าครั้งใหม่ของสหรัฐ สิ่งที่ดึงความสนใจของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้กลับไปโฟกัสภายในประเทศมากขึ้นก็คือภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ในการกำหนดทิศทางพัฒนาของประเทศจีนในระยะต่อไปค่ะ โดยในขณะนี้เนี่ยกำลังมีการเตรียมแผนพัฒนาเศรษฐกิจแบบ 5 ปีฉบับใหม่ ท่ามกลางความปั่นป่วนในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ที่ทวีความรุนแรงค่ะ สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานว่าเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คือ CCP นะคะได้เริ่มจัดทำร่างเสนอนโยบายสำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 5 ซึ่งก็ครอบคลุมตั้งแต่ปี 2569 จนถึงปี 2573 ค่ะ โดยได้เปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะผ่านช่องทางออนไลน์เป็นระยะเวลา 1 เดือนค่ะ โดยปกติแล้วข้อเสนอดังกล่าวก็จะได้รับการรับรองจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคก่อนที่จะถูกประกาศใช้อย่างเป็นทางการในการประชุมประจำปีของ2สภาในเดือนมีนาคมค่ะ อีกมุมมองค่ะ ดร.แกเบรียล ฮูลัน อาจารย์จาก School of International Studies มหาวิทยาลัยนอตติงแฮมหนานจิงประเทศจีน บอกว่าการที่สีจิ้นผิงเนี่ยไม่เข้าร่วมการประชุม BRICS ที่บราซิล ไม่ควรถูกตีความว่าเป็นการลดความสนใจในกลุ่มความร่วมมือระหว่างรัฐบาลนี้ โดยเขาเสริมนะคะว่าในทางกลับกันเนี่ยมันอาจจะสะท้อนถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือว่าจีนมองว่า BRICS มีเสถียรภาพ และกำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางที่จีนนั้นมั่นใจว่าสามารถที่จะชี้นำได้อยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรวมตัวของ 10 ประเทศสมาชิกนะคะ ยังเป็นเวทีที่กำลังจะกำหนดทิศทางใหม่ของระเบียบโลกในยุคที่อำนาจกระจายตัวมากขึ้นค่ะ แต่ปีนี้กลับมีเก้าอี้ว่างถึง 2 ตัว นั่นก็คือของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่ไม่ได้มาร่วมประชุมด้วยตนเองค่ะ ทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไม่สามารถเดินทางได้ เนื่องจากว่า หมายจับนะคะจากศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ซึ่งบราซิลเนี่ยเป็นประเทศภาคีและก็มีพันธะต้องจับกุมหากเขาเดินทางเข้าประเทศค่ะ เขาก็เลยร่วมประชุมแบบออนไลน์ ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็จะเข้าร่วมประชุมที่บราซิลแทนค่ะ ผลที่ตามมาก็คือว่าสปอตไลท์นั้นส่องไปยังผู้นำที่จะเข้าร่วมอย่างเต็มตัวค่ะ อย่างเช่น นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดีย ซึ่งได้รับการรับเชิญร่วมงานเลี้ยงระดับรัฐ โดยประธานาธิบดีลูลาของบราซิลค่ะ และยังมีประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโต ซึ่งนี่จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเขาในเวที BRICS นับตั้งแต่ที่อินโดนีเซียเข้าร่วมเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ค่ะ การเข้าร่วมของประธานาธิบดีปราโบโวมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าในขณะที่ผู้นำของจีนก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ไม่สามารถเข้าร่วมได้ด้วยตนเอง จุดสนใจของเวทีก็เลยหันไปยังผู้นำที่ยังคงเข้าร่วมอย่างเต็มตัวค่ะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียยืนยันว่าท่านประธานาธิบดีปราโบโวยังคงมีกำหนดการเข้าร่วมการประชุม BRICS Summit แม้ว่าผู้นำประเทศอื่นจะไม่เข้าร่วมก็ตามค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องจับตาการประชุม BRICS ที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ระหว่างวันที่ 6-7 กรกฎาคม 2568 นี้ค่ะ การไม่เข้าร่วม BRICS ของสีจิ้นผิงในปี 2568 จะส่งผลอย่างไร ที่ประชุมจะมีการพูดคุยอย่างไรบ้าง และการที่ไม่มีจีนเข้าร่วม จะทำให้กลุ่ม BRICS มีความสั่นคลอนหรือไม่ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ขอแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพนะคะ เห็นด้วยเห็นต่าง ส่งมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนี้ค่ะ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปในวันนี้ หากถูกใจสำคัญมากเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามรายการของเราด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ปอมชลิดาพรหมโยธีและ Good Sharing ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ